สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball 2024 นะครับ วันนี้ผมก็มี นี่เลยตัวแจกฟรีเช่นเคยนะ เป็นโทมัสมุลเลอร์ครับผมร่างนี้การ์ดเท่มากนะเป็นแบบ โทมัสมุลเลอร์กำลังสไลด์มานะผมเท่มาก อันนี้อายุ34นะแก่ละ ครับ เล่นสไตล์เป็น dummy runner นะแบบเอาอะไรวะกองหน้าตัวหลอกประมาณนี้นะผมเป็นแบบ Static Striker นะผมตำแหน่งหลักนี่ ต้องออกสำเนียงชัดๆหน่อยนะ แล้วก็อันนี้เป็น AI Playing นะผม ดูเรตติ้งก่อนลงทีมก็11ลงทีมแล้ว95นะครับแล้วก็ Attacking 3เอ้ย96นะครับผม Ball Control 88นะครับ Taking Tight Possession 84ครับ Low Pass 85จ่ายดีนะ Finishing จบสกอร์88นะครับผม มีอะไรน่าสนใจอีกไหม Kicking Power ก็80นะครับ Stamina 80 ไม่เหนื่อยไวเกินไปนะครับถือว่า แต่ว่าก็ถือว่าน้อยอยู่ นะครับผมเอ้าลืมให้ดูสกิลนะครับ อันนี้เป็นสกิล Hard Worker นะแบบอะไรวะงานหนักอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่อันนี้สกิลโม่งโหชอบมาก First Time Shot สกิลกัปตัน super sub อะไรอย่างงี้นะผมยิงจุดโทษอะไรอย่างงี้ นะเรามาดูเกมดีกว่านะว่าโทมัสมุลเลอร์ของเรา มาเล่นเป็น Static Striker แล้วมันจะได้ยิงหรือเปล่านะ ผมตอนนี้ก็ อยู่ในเกมแล้วนะเจอ free point นะครับผม แล้วคนจะสงสัยนะว่าที่ผมพูดไปก็คือ Squad Street Striker คืออะไรคือผมพูดผิดนั่นเองนะผมมันต้องเรียกว่า Squad Striker นะครับก็คือตำแหน่ง SS นะครับผม เป็นแบบ กองหน้าที่แบบว่าจะอยู่ต่ำกว่าCenter Forward นะครับ เป็น SS นั่นแหละ นะครับแล้ว ชิงมาอย่างนี้ ซาก้าจะให้ฮอยลุนติดเตลครับ มาครับโมงอย่างนี้เอ้าเฟลิกไปไหนแล้ว เฟลิกก็ไม่รอเอาบอลเลย เอ้าเอ็มบัปเป้ มาแล้วครับเตล เอามางี้คามาวิงก้าไม่ได้ครับบาสโตนี่ เคลียร์ไปก่อน เตล เตลเอาใจมางี้ โดนโทมัสมุลเลอร์หรือเปล่า โอ้โหไม่ได้ครับมุลเลอร์ ไม่ได้ว่ะ เอาอย่างงี้ ใจช้าเกินมุลเลอร์ เอาใหม่เอาใหม่ โอลิละ จ่ายมาเฟลิกให้คาร์ลอส ไม่ทันนะผมติดกุนเด โรดี้ เอ้าจ่ายไม่สวยครับโรดี้ แล้วได้ทุ่มเลยจังหวะนี้ ทุ่มมุลเลอร์ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น สมัยก่อนเนี่ยผมชอบมากเลยนะมุลเลอร์เนี่ยสมัยร่างที่มันเป็นทีมชาตินะ ผมแบบเอายืน กองหน้าประจำการเลยนะครับผมแต่ว่ามันหมดอายุแล้วไงเลยไม่ได้เล่นเลยนะผมมุลเลอร์โหม่งมา เกี่ยวเข้าครับลูกนี้ เสียดายอย่างเดียวผมไปเจอแต่ว่ามุลเลอร์เนี่ยผมว่า มันก็ตาม stat ตามสถิติผมว่ามัน เล่นดีนะแต่ว่ามันเหนื่อยไปหน่อยนะผม stamina มันน้อยนะ ก็มุลเลอร์ยิงลูกนี้ครับไม่พลาดครับมุลเลอร์ กำลังพูดนิดพูดหน่อยครับผมยิงเลยนะ โทมัสมุลเลอร์ร่างนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับผม บอกแล้วว่าตำแหน่งที่ว่าเล่น SS นี่ผมว่าน่าเป็นมุลเลอร์นี่แหละที่เล่นดีสำหรับผมนะ คนก็จะเป็นกิสมันนะครับผมเล่นดีอยู่2ตัวนี่แหละเท่าที่ผมเล่นมา ครับเดี๋ยวเคลียร์ไป มาชุด มันกระตุกกระตุกนิดหน่อยครับขออภัย มาแล้วมุลเลอร์ไม่ได้ครับคอสลูต้าให้มา ดิเคนไลท์แทงมา มุลเลอร์ยิงอีกทีครับติดเซฟ เคียซ่าตามโอ้ไม่ทันครับเคียซ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไม่ซีเรียส ไอซอน ให้มาแล้ว จ่ายแบบนี้มีสิทธิ์โดนไหล ไม่ได้เหมือนกันนะผมในทุ่มเอา ผมทุ่มไม่เคียซ่าวิ่งทันหรอวะ ไม่รู้ครับ ไปคิดเยอะครับ เปิดไปแม่งโค้งเกินเคียซ่า กุนเด้ บอลมา ซาก้าให้ เบลลิงแฮม ฮอยลุน ให้คลิปหน้าเอาอาจจะเล่นฮอยลุนนะเพราะว่าผมมีเหมือนกันนะผม สัปดาห์นี้เขาแจกนักเตะเยอะมากเลยนะ ตอนที่ผมเห็นมาเลยพวก ไอ้ที่ว่ามันเป็นแพ็ค Blue Lock อะแจกเยอะจริงนะผม แจกประมาณเท่าไหร่วะเกือบ10ตัวได้มั้งผมว่ามันน่าจะเป็น10ตัวนะเพราะว่าแบบ มันมีไอ้ชูโปโมเต็งเนี่ยนะผมแล้วก็กุตัวอะไรอย่างงี้เอ้ยไม่ใช่กุตัวคูโบนะผมที่มันเป็นแบบอนิเมะนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะอิซากิไง อิซากิแล้วก็ คูโบนะครับผม นักเตะญี่ปุ่นนะผม
There will be 1 minute added time.
ลูกรักโค นามินะ แล้วโคเบลจับมา ยาวไปครับ ไปครับขึ้นหมดครึ่งแรก นำ 1-0 เลยโทมัสมุลเลอร์ครับผมไปดูข้างหลังต่อดีกว่าว่ามุลเลอร์ของเราจะได้ยิงหรือเปล่านะ ผมต่อที่ครึ่งหลัง ให้ลุนเปิดมาคาวิงก้า คามาวิงก้า แล้วเตล เบอร์ลิงแฮม คามาวิงก้า ชื่อแม่งยาวยังไว้ศาสตร์ โซมัสมิลเลอร์จ่ายมาซ้าย เอ็มบัปเป้ตัด เข้าไม่ได้ครับ ติดกุนเด้ โรดี้ให้มาคามาวิงก้าแล้ว เอ็มบัปเป้จับไว้ได้ ดิเคนไลท์ขึ้นหลังไปเลย โคเบล เปิดยาวไปครับ เคซ่า ลงโล่งแล้วอย่างนี้ แทงมามุลเลอร์เล่นชิงไหมครับ เคซ่า เปิดมงมาเบอร์ลีล่าไม่ได้นะ ทำอะไรวะน่ะ น่าจะเปิดแรงเกินนะ น่าจะต้องแบบเปิดเข้าตีนอะไรอย่างนี้ นะครับผม มาแล้วกุนเด้ ให้มาซากะ แล้วกุนเด้แทงไป ดีเคนไลท์ ดีเคนไลท์ ช่องแคบๆไป โอ้โห หม่งสวยมาก ช็อตนี้ผมจะไม่ลืมเลยพี่เป้ พี่หม่งสวยขนาดนี้ เบอร์ลิงแฮม เริ่มหาวนอนละ
The attendance for this match was 70,987.
ง่วงจัดครับตอนนี้ เป้ให้มาเบอร์ลิลาต้องเคลียร์ไปก่อนนะครับ ขึ้นหน้าไปก่อน สถานการณ์บังคับ อ้าว อันเด โอ้โห แล้วมันมีโล่งอยู่ตัวหนึ่ง ดีเคนไลท์ต้องมาเก็บให้นะผม ดี มาเตล คามาวิงก้า ไม่ได้ครับเบอร์ลิลา ถ่ายไปครับทิสตองโด แล้ว อ้าว เอ็มบัปเป้ได้ยิงจ่อๆลูกนี้ อย่าเพิ่งยิงมุลเลอร์ มุลเลอร์ อย่าเพิ่ง ล็อกเข้าในอีกที โอ้โห ติดขามุลเลอร์ เกือบได้เป็นลูกที่2แล้วนะ มุลเลอร์ เรามง มุลเลอร์ เอ้า แล้วเป็นเกียร์ซ่ามงแล้ว อะไรวะน่ะ ทำไมมันน่าจะไปยืนหลายคนนะผมเลยเรียกเป้าไม่ถูก เดี๋ยวหลังให้มุลเลอร์ยืนคนเดียวพอ แล้วพอแบบมันเป็นแบบ เอสเอส อย่างนี้นะผม กองหน้าเราก็จะลงมาเชื่อมบอลมากขึ้นนะผม เชื่อมมากกว่าพวกกองหน้าตัวเป้าอะไรอย่างนี้นะ ผมว่าเป็นแบบตำแหน่งที่ดีมากเลยนะ เอสเอส เนี่ย เป็นแบบให้กองหน้าเรามาเชื่อมบอลบางจังหวะนะผม โคเบลยังเซฟไม่ได้ ยาวไปเลยครับ เอ็มบัปเป้ หม่งมา โรเบโต โรเบโต คาร์ลอส คาร์ลอส แทงมาครับคาร์ลอสแล้ว เปิดมุมเปิดช้าเกินคาร์ลอส เอา แล้วซาก้า ติดบัสตัวนี้ต้องเคลียร์ไปก่อนนะครับ ให้มาที่อุด ซ้ายมาแล้ว เอมบัปเป้เปิดเท้าซ้ายได้ไหมโอ้โหใจตรงมากครับเอ็มบัปเป้ มาเตอุสตวัดไปลูกนี้ครับ ไม่เป็นผลนะครับผม เอสันเบเกอร์ ให้ออกซ้ายมาคอสตากุต้า แล้วดีคินไลท์ยังไงก็จบแล้วขอยิงสักลูกนะครับผมแหม ติดเอลซอนแล้วแมตช์นี้น่าจบ 1-0 นะครับผม สำหรับโทมัสมุลเลอร์ ก็เป็นตัวที่ใช้ได้นะครับผมดีกว่ากานาโชคลิปที่แล้ว มากๆนะครับ ใครที่มีข้อโต้แย้งก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านทุกเมนต์เลยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอคิดคอนเทนต์ก่อนเหมือนเดิมนะ